ความคืบหน้ากรณีของบอสตาลประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์สที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับคดีการฟอกเงินคดียาเสพติดคดีพนันออนไลน์นะครับล่าสุดเจ้าตัวออกมาเคลื่อนไหวยืนยันว่าตนเองไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดแต่อย่างใดครับ บอสตาลพงศิริถาราชวงศ์ศึกได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ผ่านเพจลำพูนวอริเออร์สหลังถูกยึดทรัพย์นับร้อยล้านเพราะเข้าไปพัวพันกับคดีฟอกเงินสมคบในคดียาเสพติด บอสตาลบอกว่าได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ย้ำว่า ตนไม่ได้ถูกออกหมายจับเพราะว่าเป็นผู้ค้าหรือบงการหรือร่วมขบวนการยาเสพติดใดๆอย่างที่เป็นข่าว ในคำชี้แจงยังบอกด้วยนะครับว่าตนเนี่ยรู้จักกับคนคนหนึ่งซึ่งถูกจับในงานปาร์ตี้ยาอี โดยคนคนนั้นมีเงินหมุนเวียนอยู่เป็นจำนวนมากแล้วตัวเองก็เคยมีธุรกรรมทางการเงินกับคนคนนั้นก็เลยถูกออกหมายจับในข้อหาสมคบ ช่วงท้ายนะครับบอสตาลบอกว่าเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวเองและกระบวนการยุติธรรมเมื่อรู้ว่าถูกออกหมายจับก็ได้เข้ามอบตัวกับ ดี เอส ไอ ทันทีตั้งแต่เดือนกรกฎาคมและได้รับการประกันตัวมา ย้ำว่าไม่เคยคิดหลบหนีและไม่ได้ถ่ายเทโอนย้ายทรัพย์สินแต่อย่างใดครับ